สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับช่อง Madz ในเกม LINE Rangers นะ ถุยยังไม่ถึงนะ วันนี้เราจะไม่ได้มาเข้าเกมกันนะ แต่ว่า LINE Rangers มี คำใบ้โคลาโบใหม่มานะผม เป็นรูปนี้เลยนะ ซึ่ง ตอนแรกผมคิดว่า เฮ้ย LINE Rangers มึงไป collab กับ Squid Game มาเปล่าวะ แต่มันไม่มีรูปล่มนะก็เลยเอ้ยยังไม่น่าใช่หรือเปล่าเธอมาอ่านแคปชั่นข้างบนเนี่ย รหัสลับนี้มันหมายความว่าไงกัน ครอบครัวนั้นจะมาเข้าร่วมรบที่ LINE Rangers แล้ว มันมีคำว่าครอบครัวเว้ยทุกคน ผมก็เลยแบบไม่น่าใช่ Squid Game แล้วล่ะ ซึ่ง Squid Game มันเป็นหนังมันไม่น่าจะมา collab นะ ก็เลยไปดูนะ เลยเอารูปเนี้ยไปให้ Chat GPT ถาม ทุย ไปถาม Chat GPT ว่า เอ้ย ไอเดียมันเป็นคำใบ้เกี่ยวกับอนิเมะเรื่องอะไรใช่ไหม <coughs> ChatGPT ก็บอกว่าเป็นเรื่อง Spy X Family นะ ซึ่ง ตอนแรกผมก็Spy X Family ปะวะ เอ้ย ดีดิ งั้นเนี่ย อาเนียจะมาหรือเปล่า เอ้ย อยากให้มานะ แต่พอมาดูเมนครับทุกคน มาดูเมนนะ ผมก็มาเห็นเมนนี้ครับทุกคน เป็นเรื่องของ โยซากุระ Family ซึ่งตรงเนี้ยทุกคนมันมีคำว่าโยกับกุแล้ว ซึ่งมันก็หมายความมันอาจจะเป็นโยซากุระ Family ก็ได้นะ ใครจะไปรู้ เนี่ย มันมีคำว่าโยกุมาแล้วอะซึ่งผมก็จะลองมาถอดรหัสนะ ซึ่งมันได้โยซากุระจริงๆเว้ยทุกคน อ่ะ ผมจะเข้ามาที่Canva นะ สมมุตินะ ไปเพิ่ม text ก่อน สมมุติเลย เอาสัก50นะ เอาข้างบนอะไว้ก่อน เราจะมาข้างล่างเนาะ ก็คือโย แล้วก็เว้นวรรค2ตัว เป็นอะไรดี underscore ไหม แล้วก็กุ กุ แล้วก็ underscore 2ตัว ซึ่งถ้ามันเติมนะ เป็นโยซากุระเนี่ย ผมว่า มันเป็นไปได้นะครับผม เราจะมาลองถอดรหัสกันนะ สมมติว่าโย yo ใช่ไหม และตรงนี้เป็น ซาที่เป็น z ใช่ไหม เนี่ยซาที่เป็น z ก็ลองเติมไปดูนะ ซา กุระเป็น r ใช่ไหม r สมมตินะ แทนข้างล่างเป็นโยซากุระนะครับผม <coughs> ก็หมายความว่าตัว O เนี่ยจะเป็นตัว A ใช่ไหม แล้วตัวดาวเนี่ยจะเป็นตัว R เนาะ ก็จะได้ความว่า R A ส่วนอันนี้ทดไว้ก่อนนะ แล้วก็ G E R ใช่ไหม R ใช่ แล้วก็ S มันจะเป็นคำว่าอะไรล่ะครับผม LINE Ranger ก็ต้องเป็น ตัว N ใช่ไหม นี่ก็คือคำใบ้ครับทุกคน อาจจะงงๆนะสมมติว่าเป็นตัว N ใช่ไหม N N มันหมายความว่าเป็น สามเหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหม ซึ่งสามเหลี่ยมเนี้ยมันหมุนอย่างนี้เว้ยทุกคน มันหมุนไปทางขวา ถ้าหมุนไปทางขวาเนี่ย มันก็จะกลายเป็นตัว Z นั่นเองครับทุกคน นี่ เนี่ย พอหมุนไปทางนี้ใช่ไหมเนี่ย มันจะหมุนไปทางนี้ ฟึบ ซึ่งมันจะกลายเป็นตัว Z เว้ยทุกคน นั่นก็เท่ากับว่า ไอตัวเนี้ยมันจะแปลเป็นตัว Z นั่นเองนะครับ คำใบ้ที่เราจะได้นั่นก็คือ Rangers Yozakura นั่นเองนะครับผม ซึ่งผมก็คิดว่าโอกาสที่จะเป็นเรื่อง Yozakura Family เนี่ย มีความเป็นไปได้ถึง 90% เลยนะ ผมว่าน่าจะเป็นเรื่อง Yozakura Family แหละนะครับผม ซึ่งเรื่องนี้บอกเลยว่าไม่เคยดูนะ ไม่เคยได้ยินด้วย เป็นแบบว่า underrated จัดๆเลยผมไม่เคยดูเลยนะ ซึ่งใครเคยดูเนี่ยก็มาบอกกันได้นะว่าสนุกไหมนะ ซึ่งมันเกี่ยวกับครอบครัวด้วยเนี่ยเห็นปะ มันเขียนว่า Family เห็นไหม คำใบ้เนี่ยก็มีคำว่าครอบครัวด้วยนะ นั่นก็หมายความว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้แหละประมาณ 90% เลย ทุกคนคิดว่าเรื่องอะไรก็มาบอกกันได้นะ จะคิดว่าเป็น Spy Family ต่อไปก็ได้นะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้แหละ เพราะว่าการถอดรหัสเนี่ยมันตรงแบบตรงเดะเลยอะ่ะ เนี่ยมันตรงเดะเลยเว้ยทุกคน ทุกคนคิดว่าไงครับ มาคอมเมนต์บอกกันได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็มีพูดคุยกันเพียงเท่านี้แหละว่ารหัสลับมันอาจจะเป็นเรื่องนี้นะ เรื่องนั้นเรื่องนี้หรือเปล่า ประมาณนั้นแหละ ก็ทุกคนคิดว่าเรื่องอะไรก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม ก็ไปละ มาบอกแค่นี้แหละ บ๊ายบาย